ครับมื้อนี้ก็มาทะเลหาดซ้อนะครับก็ มาพักผ่อนนะครับช่วงวันอาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ส่วนมากงานที่ผมเฮ็ดเนี่ยครับมันบ่มีโอนะครับคันบ่มีโอผมก็สิออกมาไปเที่ยวแหน่นะครับไปหาเล่นหาพักผ่อนแหน่นะครับ หาดนี้ก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่ผมมาดูอยู่ครับเพราะว่ามันสงบและก็สะอาดดีนะครับสวยพร้อมนะฮะเบิ่งวิวทางหลังนะฮะ น้ำตื้นครับ แบบว่าลงไปไกลๆน้ำก็บ่เลิกปานใดนะครับเบิ่งวิวนี่ ส่วนมากนี่พ่อแม่พี่น้องหรือว่ามาเป็นครอบครัวเนี่ยเขาสิพาลูกมาเล่นนะครับเพราะว่ามันน้ำบ่เลิกนะครับคลื่นบ่แรงพร้อมนะฮะเด็กน้อยให้เบิดล่ะอยู่นี่บ่ค่อยมีดอกผู้บ่าวผู้สาวน่ะนะครับ ส่วนมากก็สิมีเด็กน้อยนี่ล่ะครับ ก็ผมก็อยากมาเล่าประสบการณ์นะครับ ผมนี่เฮ็ดงานโรงงานมาตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับโรงงานที่ผมเฮ็ดอยู่เนี่ยประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ อยากมารีวิวว่าเป็นจั่งใดนะครับ แต่ก่อนนี่ผมบ่เคยเฮ็ดงานโรงงานมาเลยฮะแต่ก่อนบ่เคยเฮ็ดงานโรงงานมาเลยเป็นเฮ็ดงานเกี่ยวกับ ตอบแชทลูกค้าออเดอร์ confirm ออเดอร์ซุมนี้ครับเฮ็ดเป็นแอดมินซุมนี้ฮะแต่ว่า หลังจากโควิดมานะครับผมก็ได้ออกจากงานนั่นแล้วก็มา เฮ็ดงานโรงงานนะครับก็อยู่กับพ่อกับแม่ตอนแรกก็คิดว่าหนักคักนะฮะ บ่เคยเฮ็ดงานโรงงานมาก่อนฮะหนักคักคิดว่าแบบ มันสิหนักคักแล้วก็เป็นตาเมื่อยก็เฮ็ดใจทำใจไว้แล้วว่า น่าสิเมื่อยนะครับแต่ว่า พอมาเฮ็ดอีหลีครับมันก็ บ่ค่อยคือเฮาคิดปานใดนะครับถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยนะครับเฮ็ดงานแรกๆนี่เมื่อย ผมเนี่ย มาปุ๊บเนี่ย สมัครงานโรงงาน ด้วยวุฒิม.6 นะฮะผมใช้วุฒิม.6 นะครับเรียนปริญญาแต่เรียนบ่จบนะครับ <laughs> ใช้วุฒิม.6 สมัครนะครับสมัครงานแล้วก็ พอสมัครมื้อนั้นไปสมัครนะครับไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับคนที่สมัครที่สิมาสมัครเฮ็ดงานโรงงานนะครับ พวกรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายนี่ต้องมีนะครับหรือว่าจะเป็น สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับสำเนาวุฒิการศึกษาพวกเนี่ยครับต้องมีนะครับความจริงก็บ่ได้ใส่หลายปานใดดอกนะครับแล้วแต่ละโรงงานนะครับเขาสิเอาอีหยังนะครับบางโรงงานเอาใบขับขี่พร้อมบางโรงงานเอานั่นเอานี่นะครับผม ส่วนผมก็ พอไปสมัครเนี่ยผมไปสมัครซับก่อนครับมันสิมีบริษัทซับซุมบริษัท จัดหางานนะครับก็คือมันบ่แม่นโรงงานโดยตรงนะครับผมบ่ได้สมัครโรงงานโดยตรง ผมไปสมัครซับนะครับรู้จักซับอยู่หั้นก็เลยไปสมัคร ตอนผมไปสมัครนี่ผมบ่ฮู้เด้ครับว่า สิสมัครโรงงานหยังนะครับย่างไปเลยฮู้แต่ว่าอยากเฮ็ดงานโรงงาน ย่างไปแล้วก็ไปเข้าไปในบริษัทซับว่าก็ไปเบิ่งป้ายว่ามีโรงงานใดเปิดรับแหน่ใกล้ๆหม้องผมอยู่เนี่ยมันสิเป็นเครือสหพัฒน์เนาะ ใกล้ๆเครือสหพัฒน์เนี่ยมีโรงงานหม้องใดแหน่นะครับ ผมก็เลยเข้าไปถามเขาพอไปถามเนี่ยก็มีโรงงานหนึ่งนะครับบ่ขอเอ่ยชื่อเนาะครับผม ก็เลยได้สมัครอยู่หั่นครับสมัครตอนเช้าตอนบ่ายเขาให้ไปตรวจสุขภาพนะฮะเขาให้ไปตรวจสุขภาพผมก็เลยไปตรวจสุขภาพนะครับ พอไปตรวจปุ๊บนะครับ มื้อต่อมาเฮ็ดงานเลยครับมื้อต่อมาเฮ็ดงานเลยนะครับได้เร็วครับ บ่ค่อยสัมภาษณ์หยังหลายครับตอนนั้นเขากำลังแบบเร่ง รับคนเข้านะครับกำลังรับคนเข้าก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์หยังหลายนะครับ ก็มื้อแรกนะครับมื้อแรกไปเฮ็ดงานสำหรับผมเนี่ย มื้อแรกไปเฮ็ดงานนะฮะ อบรมก่อนครับอบรมประมาณครึ่งมื้อนะครับฮอดประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่แหละเขาสิอบรมเรื่องความปลอดภัยอบรมเรื่องหลายเรื่องนะครับผม สิ่งที่จำเป็นต้องฮู้สำหรับพนักงานนั่นแหละ อบรมหลายเรื่องนะครับ แล้วที่นี่ก็เลย พออบรมปุ๊บเนี่ยฮอดเนี่ยก็เลยช่วงบ่ายเนี่ยเขาให้เขาไล่ผลิตนะครับผมไปสมัครงานในตำแหน่งไล่ผลิตนะครับตอนนั้นเขารับ ตำแหน่งงานไล่ผลิตผมก็เลยเข้าไป ช่วงบ่ายได้เข้าไล่ผลิตนะครับคนแรกที่พ้อก็คือเป็นหัวหน้างานนะฮะหัวหน้างานก็สิสอนงานทุกอย่างนะครับ เข้าไปเฮ็ดงานเนี่ยเป็นสอนงานทุกอย่างก็จะเป็นเกี่ยวกับ การผลิตนั่นแหละนะครับสิ่งที่เฮาต้องฮู้ เขาก็สิบอกทุกอย่างนะครับ ก็โอเคครับตอนไปตอนนั้นก็ <coughs> เขาก็บอกทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็ มีอีหยังอีกล่ะ พอเฮ็ดไปเฮ็ดไปฮะประมาณ อาทิตย์มั้งฮะ อาทิตย์แรกเนี่ยอาทิตย์แรกสำหรับเฮ็ดงานโรงงานเนี่ยครับ อย่างแรกที่บอกก็คือเมื่อย <laughs> เมื่อยหยังรู้บ่ครับเมื่อยขานะครับมันเพราะว่ามันต้องยืนเนี่ย งานเป็นงานยืนนะครับ งานยืนเฮ็ดนะครับบ่ค่อยมีนั่งเลยนะครับก็สิมี พักเบรกแหน่นะครับผมแต่ว่าอาทิตย์แรกนี่ครับเมื่อยคัก เพราะว่าเฮาทันได้ปรับตัวได้พร้อมเฮ็ดงานออฟฟิศมาก่อนจั่งซี้แบบนั่งแต่หน้าคอมจั่งซี้แต่ว่ามาเฮ็ดงานอันเนี้ย มาเฮ็ดงานโรงงานจั่งซี้มันต้องยืนนะครับพอยืนแล้วนี่โอ้ปวดขาเบิดยืนเบิดมื้อนะครับผมเข้างาน 7:30นะครับ เลิก เลิกประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่งนะครับผม โอ้ยยืนตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็พักเบรก10 นาทีแล้วก็ยืนเฮ็ดงานไปอีก จนฮอดเที่ยงนะครับพักกินข้าว1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เฮ็ดงานแล้วก็เบรกอีก10 นาทีแล้วก็ เฮ็ดจนเลิกงานนะครับก็สิเป็นประมาณนี้ถ้ามื้อใดมีโอก็สิต่อทุ่ม2 ทุ่มก็ แล้วแต่หัวหน้าเขาบอกนะครับ ว่าสิมีโอเท่าใดเท่าใดเท่าใดนะครับมีโอบ่คันงานหลายเขาก็เปิดโอนะครับคันงานบ่หลายเขาก็บ่เปิดโอแต่งานที่ผมเฮ็ดเนี่ยมัน ไปช่วงเข้าไปกับหลายครับงานหลายช่วงนั้นก็เปิดโอแล้วก็ อาทิตย์แรกเนี่ยก็เมื่อยฮะเมื่อยอยู่ฮะพอผ่านอาทิตย์แรกไปได้นี่โอ้ยสบายฮะ ชิลเลยฮะ งานผมเฮ็ดนี่งานห้องแอร์เด้ครับบางโรงงาน บ่มีแอร์นะครับบางโรงงานบ่มีแอร์เพราะนั้นต้องเลือกดีๆนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ร้อนบ่ได้นี่ก็แล้วแต่คนมักนะครับผมแต่โรงงานที่ผมเฮ็ดเนี่ยมันสิมีแอร์ก็เลย โอเคนะสำหรับผมนะครับ ส่วน เข้าไปได้1 อาทิตย์1 เดือนผ่านไปจังซี่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมแล้วผม โอเคอยู่พออาทิตย์หนึ่งผ่านไปนึกว่ามันสิหนักคักนะครับแต่ว่ามันก็โอเคพอดีกับ เขาฮ้องว่าจั่งใดล่ะก็งานพอดีเฮ็ดได้ครับบ่ถือกับยากคักนะครับแล้วก็หัวหน้าเขาก็สอนงานเรื่อยๆนะครับ ประมาณช่วงเดือนแรกเขาก็สิ บอกสิสอนทุกอย่างนะครับ แล้วพอ <coughs> ตอนนี้ผมจนเฮ็ดได้3 เดือนแล้ว นะครับ 3-4 เดือนแต่ว่าพอฮอดเดือนที่2เนี่ย ผมเนี่ยครับปกติแล้วเป็นซับแม่นบ่ครับ เราที่นี่มันมีตำแหน่งว่างนะครับตำแหน่งว่าง เพราะว่าคนเก่าเขาออกไปมั้งนะครับ ก็เลยมีตำแหน่งว่างเพราะฉะนั้นแล้ว พอมีตำแหน่งว่างพอดีนะครับผมเฮ็ดงานไปตอนนั้นบ่ อาจจะบ่ค่อยขาดบ่ค่อยลาบ่ค่อยมาสายพร้อมนะครับผมเข้างานก็ ส่วนมากก็เข้างานประมาณก่อน5 นาทีประมาณเนี่ย5 นาที10 นาทีนะครับ บ่ค่อยมาสายแล้วก็ เขาเบิ่งแล้วเป็นตาเฮ็ดหม้องนั้นได้มั้งนะครับวุฒิก็ฮอดนะครับเขาเอาวุฒิม.6 พอดีนะครับมันมีตำแหน่งว่างเขาก็เลยบรรจุให้ผมเป็นพนักงานของบริษัทนะครับ หลังจากไปเฮ็ดงานใน2 เดือนตอนแรกเป็นซับนะครับ รับเงิน เวลาเงินเดือนออกหรือว่าเวลา อีหยังล่ะ เงินเดือนออกมานี่บ่แม่นโรงงานจ่ายผมได้ฮะ2 เดือนแรกๆที่เป็นซับ บริษัท subcontract เนี่ยมันเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้ผมนะครับ พอมาเป็นพนักงานแล้วเนี่ยทางบริษัทเขาจะจ่ายให้ผมโดยตรงนะครับผมเขาสิเป็นจั่งซี้ บัดที่นี่เขาก็เลย พอมันมีตำแหน่งว่างเขาก็เลยให้ผมเนี่ยไป อยู่ในตำแหน่งที่มันว่างนั่นล่ะครับเขาก็เลย ผมก็เลยได้ออกจากซับ มาเป็นพนักงานนะครับ2 เดือน มาเป็นพนักงานนะครับตำแหน่งที่ผมอยู่ก็ บ่ได้เป็นไลน์ผลิตหรอกเด้ ไปเป็นตำแหน่งที่เหมือนกับรับของนะครับตำแหน่งรับของพอของมาก็เช็คประมาณนี้ ก็จะเป็นงานอีกแบบหนึ่งนะครับ บ่คือไลน์ผลิตนะครับก็จะเป็นคนเตรียมของให้ไลน์ผลิตไปเบิกของไปอีหยังเนี่ยครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเฮ็ดได้3 เดือนแล้วก็โอเคนะครับเรียนรู้งานใหม่เรื่อยๆนะครับ ถือว่าบ่ได้ยากนะครับถ้าแบบเฮาอยากเรียนรู้นะครับแรกๆผมเข้าไปผมก็บ่ฮู้จักหยังดอกอันนี้เฮ็ดจังไดจังไดจังไดถามตลอดนะครับ ผิดแน่ถูกแน่นะครับเฮ็ดงานบางเทื่อนี่แน่นอนบางเทื่อนี่มันมีความผิดพลาดมีอีหยังอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับเรียนรู้ไป พอเฮ็ดงานได้ประมาณตอนเนี้ย ประมาณเกือบ4 เดือนแล้วนะครับเกือบ4 เดือนแล้ว ถามว่าโอเคบ่สำหรับผมโอเคนะครับ แล้วเรื่องเงินเดือนอันนี้ผมสิบ่ขอเว้าหลายนะครับ ถามว่าเงินเดือนดีบ่สำหรับผม ก็ถือว่าปกตินะครับสถานการณ์จังซี่เนาะ คนตกงานก็หลายนะครับแต่ว่าผมมีงานเฮ็ดก็โอเคแล้วถามว่าเงินเดือนหลายคักบ่ก็บ่ได้หลายปานใดนะครับก็เป็นเงินเดือนปกตินั่นล่ะตามขั้นพื้นฐานนะครับก็พออยู่ได้ ผมบ่มีกะพร้อมนะครับ แล้วก็ เรื่องเงินเดือนนี่ ถามว่าตอนแรกๆนี่เป็นรายวันนะครับ พอได้บรรจุเป็น พนักงานแล้วเนี่ยก็สิได้เป็นรายเดือนนะครับก็สิได้เป็นรายเดือน เงินเดือนก็ปกตินะครับ เพราะว่าผมเนี่ย บ่ได้เช่าห้องเพราะว่าอยู่บ้านกับพ่อกับแม่นะครับเป็นบ้านเช่านี่แหละแต่ส่วน ก็ อยู่กันหลายคนนะครับก็บ่ได้แบบจ่ายหลายปานใดค่าห้องก็บ่หลายใกล้ๆใกล้ๆหม้องเฮ็ดงานพร้อมนะครับค่าน้ำมันจั่งซี้ก็บ่ได้หลายปานใดนะครับ มันก็เลยอยู่ได้นะครับสำหรับผมถามว่ามีเก็บบ่ <laughs> มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนมากก็ บ่ค่อยมีเก็บปานใดดอก <laughs> ออกไปเที่ยวออกไปนั่นเรื่อยๆนะครับออกมาอัดคลิปจั่งซี้ล่ะเนี่ย พอมาพักผ่อนไปใช้เงินนะครับหาเงินมาใช้ก็เลยออกมาใช้นะครับผม แล้วก็ เรื่องเงินเดือนผ่านไปนะครับถามว่ารวมๆแล้วนะครับมาเฮ็ดงานโรงงานนี่ดีกว่าออฟฟิศบ่หรือว่าเป็นจั่งใดสำหรับผมแล้วนะครับงานออฟฟิศก็ดีแบบนึงงานโรงงานก็ดีอีกแบบนึงนะครับผมงานออฟฟิศเนี่ยอาจจะเป็นแบบ ปวดหัว <laughs> นะครับงานออฟฟิศนี่ปวดหัวมีหยังให้ปวดหัวอยู่เรื่อยนะถามว่ามันเมื่อยกายบ่มันบ่เมื่อยกายปานใดครับ เหนื่อยใจมากกว่างานออฟฟิศแต่ว่างาน โรงงานนี่อาจจะเมื่อยกายนะครับเมื่อยกายนี่พอผ่านไปช่วงระยะหนึ่งมันสิเซาเมื่อยนะครับเวลาร่างกายเฮาชินนี่ครับเฮาชินกับการเฮ็ดงานเนี่ยก็ มันเขาฮ้องว่าหยังมันพอมันปรับตัวได้แล้วมันก็โอเคนะครับมันก็บ่เมื่อยปานใดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลย สำหรับผมแล้วก็คิดว่าโอเคทั้งสองนะครับเฮ็ดงานโรงงานก็ได้เฮ็ดงานออฟฟิศก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มักบ่คือกันผู้ใดมักอันใดก็ไปนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ ถือว่างานโรงงานก็โอเคนะครับเพราะว่างานที่ผมเฮ็ดมันบ่มีกะแล้วผมเนี่ย เขาฮ้องว่าจั่งใดล่ะมักมีเวลาที่แบบแน่นอนบ่มักเข้ากะปานใดนะครับ ผมก็สิได้มีเวลาแบบ มาอัดคลิปมาอิหยังพร้อมนะครับมันหยุดเสาร์อาทิตย์พร้อมงานโรงงานที่ผมเฮ็ดเนี่ยถามว่ามีโรงงานที่แบบว่าเงินเดือนดีกว่าบ่หรือว่านั่นดีกว่าบ่นั่นครับก็มีครับมีแต่ว่าสำหรับผมอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับมันมีเวลาพักมีเวลาอิหยังดีนะครับ หลายอย่างก็โอเคอยู่นะฮะ ผู้ใดอยากสอบถามอิหยังก็สอบถามมาได้นะครับผมก็เพิ่งเฮ็ดคลิปจักสิเว้าหยังอะไรเทื่อนะครับผม พอดีมาทะเลเห็นวิวมันสวยก็เลยแบบมาถ่ายคลิปไปพร้อมมา พักผ่อนพร้อมนะครับมาเล่าประสบการณ์ให้ได้ฟังนะครับผู้ใดอยากฟังอีหยังหรือว่าอยากรู้จักอีหยังนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผมสิได้เฮ็ดคลิปลงนะครับอันใด ผมเฮ็ดได้ผมก็สิเฮ็ดนะครับเฮ็ดบ่ได้ก็ ค่อยว่ากันนะครับผม <laughs> แล้วก็ผู้ใดนะครับที่ อยากสอบถามอีหยังนะครับอาจจะแบบคอมเมนต์มาหรือว่า ทักไปในเพจในเฟซก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมสิแปะเพจผมไว้ให้นะครับถ้ามีอิหยังผมก็สิไปตอบให้นะครับ เรื่องบางเรื่องนะครับเราอาจจะแบบเว้าผ่านนี่บ่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของโรงงานนะครับผม ผู้ใดอยากรู้จักหยังก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าผมก็สิเฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆอยากรู้อิหยังก็ทักมาได้ครับผม ก็ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะบ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังต่อแล้วนะครับผู้ใดเข้ามาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผมกด Subscribe แหน่นะครับใน YouTube Facebook ซุมเนี่ยนะครับผม จั่งสิ ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดเนาะ <laughs> ส่วนผมนี่ก็ เว้าไทยตกคำแหน่อีสานตกคำแหน่นะครับเพราะว่าเป็นคนผู้ไทยนะครับเป็นคนผู้ไทยปกติแล้วเว้าภาษาผู้ไทยเด้นะครับอันนี้เว้าอีสานกลางอีสานกลาง ภาษาผู้ไทยก็สิเป็นอีกแบบนึงผู้ใดอยากฟังก็คอมเมนต์มานะครับผม เนี่ยตอนนี้ย่างอยู่ทะเลหาดน้ำ หาดสอนะครับอู้ยน้ำใสใส จิกเลยเนี่ยน้ำลงฮะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งวิวทะเลโอ้สุดยอดนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม ถ้ามีอิหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ สวัสดีครับ